บทที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบสาม เขารู้สึกสับสนอย่างผิดปกติจึงถามทันที เนื่องจากมีราชาเทพอยู่แล้วสองคนในดาววอร์คราฟต์มันยังไม่ทะลุผ่านไปยังอาณาจักรเทพตามสามัญสำนึกตราบใดที่มีราชาเทพหนึ่งอาณาจักรเทพสามารถก่อตั้งได้ และดาววอร์คราฟต์นั้นทรงพลังมากจนมีราชาแห่งเทพเจ้าสององค์พร้อมกัน ดังนั้นอาณาจักรแห่งเทพควรได้รับการสถาปนามานานแล้วใช่ไหม ฉันเห็นราชาสิงโตพูดอย่างสั่นเครือ นี่ฉันไม่รู้เรื่องนี้มากนักแต่เมื่อร้อยปีที่แล้วบรรพบุรุษผู้ยิ่งใหญ่และบรรพบุรุษปีศาจดูเหมือนจะร่วมมือกันสร้างอาณาจักรแห่งพระเจ้าที่คุณกล่าวถึง ในเวลานั้นพวกเขาระดมพลังอำนาจบนดาววอร์คราฟต์ทั้งหมดเพื่อปกป้องธรรมะสำหรับพวกเขา แต่ในท้ายที่สุดก็เพราะพลังงานไม่เพียงพอที่พวกเขาไม่ได้สร้างอาณาจักรของเหล่าทวยเทพ แสดงว่าไม่มีพลังงานใช่ไหมจักรวาลนี้ไม่มีพลังงานจริงๆเหรอ ถังซานสงสัย ทันใดนั้นแสงแห่งจิตวิญญาณของถังซานก็เคลื่อนไหว และเขาจำได้ว่าเมื่อก่อนเขากลายเป็นพระเจ้า กฎของจักรวาลบอกเขาว่าส่วนหนึ่งของพลังงานของเขาถูกลิดรอนโดยจักรวาลเจ็ดมิติอื่น เข้าใจแล้ว เมื่อเป็นเช่นนั้นเมื่อสัตว์อสูรมาถึงดาวสีน้ำเงิน พวกมันต้องการดูดซับพลังงานของดาวสีน้ำเงิน ตอนนี้สัตว์ร้ายอยู่ที่ไหนทำไมคุณถึงมาที่ดาวสีน้ำเงินก่อน ถังซานถามทันที นี่ฉันไม่รู้ฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้ดาววอร์คราฟต์อยู่ที่ไหน ฉันถูกส่งไปที่ดาวฟ้าหลันโดยปู่ทวดของฉันเมื่อฉันมาถึงดาวฟ้าหลันก่อนดาววอร์คราฟต์ส่วนใครอีกกี่คนที่ปู่ไม่เคยบอกฉัน ราชาสิงโตตอบอย่างประหม่า เมื่อเห็นหัวใจสิงโตพูดเป็นช่วงๆจักรพรรดิปีศาจคริสตัลก็พูดว่า ลืมซะถังซานมาถามกันวันนี้เรารู้อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่รู้มาก่อนแล้วงานที่เร่งด่วนที่สุดฉันคิดว่ามันคือการชุบชีวิตอยู่ฮวงและเพิ่มพลังต่อสู้ระดับสูงสุดให้กับดาวฟ้าหลัน อยู่ฮวงมันคือจริงๆเหรอทำไมนายบอกฉันหน่อยได้ไหมว่านายเป็นใครดูเหมือนนายจะไม่ได้อยู่ในดาวฟ้าหลันเหมือนกันแต่ทำไมนายกับหมาฮวงใจถึงอยู่ในตำนานของสัตว์ประหลาดและวิญญาณ เป็นผู้สร้างของพวกเขาถังซานใช้โอกาสนี้ซักถามจักรพรรดิปีศาจคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ต่อหน้าจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ทั้งหมดในราชสำนักยกเว้นจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัล และสิ่งที่ถังซานอยากรู้มาตลอดคือสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจและวิญญาณแห่งสวรรค์ต้องการรู้แต่เนื่องจากความยิ่งใหญ่ของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลจึงไม่มีใครกล้าถาม เฮ้เรื่องมันยาวแต่หลังจากที่จักรพรรดิฟื้นคืนพระชนม์สามีและภรรยาของฉันจะร่วมกันบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ทุกคนฟัง จักรพรรดิปีศาจคริสตัลทำให้ราชาสิงโตข้างกายเขาตะลึงและพูดอย่างช่วยไม่ได้ ความอยุติธรรมเราจะฟื้นคืนชีพจักรพรรดิหวาได้อย่างไร ถังซานถาม มากับฉัน จักรพรรดิปีศาจคริสตัลหันกลับมาและเปิดประตูแห่งอวกาศ ตรงข้ามกับประตูแห่งอวกาศคือพระราชวังคริสตัลในภูเขาศักดิ์สิทธิ์คริสตัล เมื่อทุกคนเข้าไปในวังคริสตัลพวกเขาเห็นกระจกคริสตัลขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนผนังของวังคริสตัลจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ต่างประหลาดใจที่พบว่าเมื่อมองดูกระจกบานใหญ่เหล่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือเผ่าพันธุ์ของเขาเอง ในเวลานี้เหมยกงจือก็มองดูกระจกคริสตัลขนาดใหญ่เหล่านั้นด้วย แต่สำหรับความประหลาดใจที่หาตัวจับยากของเธอ ตัวตนในกระจกไม่ใช่นกยูงจริงๆนับประสาเสือขาวแต่ ฉันเป็นสายเลือดของตระกูลฟีนิกซ์คริสตัล คำอุทานของเหมยกงจือดึงดูดความสนใจของจักรพรรดิองค์อื่น แน่นอนว่าถังซานที่หันกลับมามองดูเขาไม่แปลกใจเลย เขาไม่เคยหาโอกาสบอกชีวิตจริงของเธอเลย เหมยกงจือดูเหมือนตอนนี้เป็นเวลาที่จะบอกกับเธอแล้ว เมื่อเหมยกงจือตกตะลึงและร่างกายของเธอสั่นสะท้าน มือใหญ่ของเธอช่วยให้รูปร่างของเธอมั่นคง พี่ซานเกิดอะไรขึ้นฉันจะเป็นนกฟีนิกซ์ที่สุดได้อย่างไร ถังซานที่สนับสนุนเหมยกงจือเมื่อเห็นการแสดงออกที่ตกตะลึงของเหมยกงจือถังซานไม่ได้บอกเหมยกงจือความจริงที่โหดร้ายนี้ เหตุผลสำคัญที่เป็นแรงบันดาลใจให้เหมยกงจือทำงานหนักเพื่อเป้าหมายของจักรพรรดิมาโดยตลอดก็คือ เธอต้องการที่จะเป็นจักรพรรดิและล้างแค้นให้กับบิดาผู้ให้กำเนิดของเธอหวังชิงราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตนี้ ในช่วงสามปีขององค์การเป็นจักรพรรดิอย่างลึกลับ เพราะเขารู้สึกว่ามีบางอย่างหายไปในหัวใจ เหมยกงจือไม่มีพลังที่จะแก้แค้นจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลแต่รู้สึกหดหู่และไม่มีความสุขตลอดทั้งวันโดยมองหาเสียส่วนแบ่งในใจ หลังจากการฟื้นคืนชีพของถังซานเหมยกงจือย้ายไปหาทางแก้แค้นสำหรับการแก้แค้นของพ่อของเขากับจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลแต่เมื่อเขาเห็นสภาพที่น่าเศร้าของดวงตาของจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลถูกควักออกมาและหัวใจของเขาถูกดุเขาก็รู้สึกได้จริงๆอยู่ในใจพอเป็นโคลิกไปสักพักก็ไม่ออกไปไหนอีก แต่ตอนนี้ดูเหมือนนางจะเข้าใจแล้วว่าเหตุผลที่นางรู้สึกจุกในหัวใจเมื่อนางเห็นสภาพอันน่าเศร้าของจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัลก่อนหน้านี้ ไม่ใช่เพราะนางขยับหัวใจไปซ่อน แต่เป็นเพราะชายที่กำลังจะตายอยู่ตรงหน้านางนั่นเอง กาลเวลาอาจเป็นของเธอเองบิดาผู้ให้กำเนิด พี่ซานบอกฉันในสิ่งที่คุณรู้ไม่ต้องกังวลตอนนี้ฉันจำทุกอย่างได้แล้วและเพื่อคุณฉันทนได้ เหมยกงจือเห็นว่าถังซานกำลังจะบอกว่าเขาจะลาออก เขารู้ว่าเขาจะรู้ว่าสิ่งที่เขาพูดคือสัญญาของหวางชิงกับเจ้านาย บทที่ เจ็ดร้อยเก้า สิบสี่ เสี่ยวเหมยฟังฉันนะคุณอาจเดาได้แล้วที่จริงแล้วบิดาผู้ให้กำเนิดของคุณไม่ใช่เจ้าเมืองหวางชิงแต่เป็นจักรพรรดิฟีนิกซ์คริสตัล ถังซานพูดคำเหล่านี้ด้วยความยากลำบาก สติของเขากำลังตึงเครียดอย่างมากในขณะนี้ เพราะกลัวว่าเหมยกงจื่อจะยอมรับความจริงนี้ไม่ได้และสิ่งที่ไม่คาดฝันจะเกิดขึ้น พี่ฉันไม่เป็นไรไปเถอะ เหมยกงจื่อพูดพลางกลั้นน้ำตาไว้ แต่เธอจะทำอย่างไรดีตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่แม้ว่าแม่ของเขาจะไม่ค่อยปฏิบัติต่อพ่อของเขามากนัก หวังชิงพ่อของเขาก็ดูแลแม่ของเขาและดูแลเธอในทุกวิถีทาง แต่ตอนนี้ถังซานคนที่เขาไว้วางใจมากที่สุด บอกกับตัวเองว่าบิดาผู้ให้กำเนิดของเขาไม่ใช่หวังชิงราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นศัตรูที่ฆ่าพ่อของเธอหลินซีโม่เหมยกงจือจะทำอย่างไร ข่าวสายฟ้าแลบแบบนี้ เมื่อเห็นว่าเหมยกงจือยืนกรานในคำพูดของเขา ถังซานก็ระวังความแตกต่างสังเกตการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของเหมยกงจืออยู่เสมอและกล่าวว่า ความจริงข้อนี้บอกฉันโดยเขาในระหว่างการแข่งขันเขากำลังจะตายในเวลานั้น ดังนั้นเขาจึงบอกฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ และให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้เมื่อคุณเป็นจักรพรรดิ แต่เสี่ยวเหมยคุณรู้ไหมฉันไม่ได้ตั้งใจจะไม่บอกคุณแต่มันไม่มีโอกาสเลยจริงๆ พี่ฉันไม่โทษคุณหรอกไปเถอะคำถามที่เหมยกงจืออยากรู้โดยด่วนในตอนนี้ไม่ใช่เหตุผลที่ศัตรูผู้ฆ่าพ่อของเขา จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลได้เปลี่ยนตัวเองเป็นบิดาผู้ให้กำเนิด สิ่งที่เธอต้องการทราบมากที่สุดในขณะนี้คือว่าพ่อของเธอ หวังชิงราชาปีศาจนกยูงรักเธอจริงหรือไม่หลังจากหลายปีมานี้ สำหรับเด็กผู้หญิงพ่อของเธอคือแผ่นฟ้าที่ปกป้องเธอจากลมและฝน เมื่อฟ้าเปลี่ยนในบางวันเด็กสาวส่วนใหญ่อยากรู้ว่าทำไมท้องฟ้าถึงเปลี่ยนไป แต่ฟ้าก่อนนั้นคืออะไร ไม่ป้องกันตัวเองจากฝน ดังนั้นถังซานจึงบอกเหมยกงจื่อโดยไม่ต้องสำรองสิ่งที่ราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่พูดกับเขาก่อนหน้านี้ ทูร่าคุณรู้ไหมว่าฉันไม่ใช่พ่อโดยกำเนิดของเสี่ยวเหมย เมื่อแม่ของเธอถูกไล่ออกจากกลุ่มเสือขาว ฉันบังเอิญเจอเธอเพราะฉันแพ้หลินหลินซีโม่โดยบังเอิญและฉันเห็นผู้หญิงของเขาอาศัยอยู่บนตามท้องถนนมีความคิดที่ไม่สมเหตุสมผล แต่แล้วฉันก็พบว่าจริงๆแล้วผู้หญิงคนนั้นกำลังตั้งท้องลูกของหลินซีโม่ดังนั้นฉันจึงมีแผนใหญ่ในใจ เด็กคนนั้นคือเสี่ยวเหมยฉันลบแอทริบิวตคริสตัลฟีนิกซ์บนร่างกายของเธอ ฉีดเธอด้วยสายเลือดของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ บรรพบุรุษของเผ่าอสูรนกยูงและเปลี่ยนเธอให้เป็นเผ่าปีศาจนกยูงโดยสมบูรณ์ สอนให้เธออ่านและเขียนและการเรียนรู้ทักษะ ฉันยอมรับว่าในตอนแรกฉันแค่ต้องการใช้มันเพื่อบรรลุเป้าหมายซึ่งมีแนวโน้มมากที่จะเป็นจักรพรรดิในอนาคตสำหรับเสี่ยวเหมยและแม่ของเธอ แต่ค่อยๆอยู่ในกระบวนการของเสี่ยวเหมยฉันกลายเป็นหลงรักเด็กคนนี้จริงๆ หลังจากที่เรากลับไปที่เมืองเคอรี่แล้วหลินซีโม่จะกลับมาอีกแน่นอน จากนั้นฉันจะเสียสละตัวเองเพื่อให้เขายอมแพ้ หลังจากที่ฉันตายคุณไม่บอกเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ก่อน ให้เธอถือว่าหลินซีโม่เป็นศัตรูที่ฆ่าพ่อของเธอ และฝึกฝนให้หนักขึ้นจนกว่าเธอจะได้เป็นจักรพรรดิ หลังจากที่เธอได้เป็นจักรพรรดิแล้ว เธอจะเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ชูร่าอย่าลืมบอกเธอตอนจบว่าถึงแม้ฉันจะเอาเปรียบเธอ แต่ความรู้สึกที่มีให้เธอยังคงเป็นจริงมาหลายปีแล้ว หลายปีแล้ว บอกเธอว่าถ้าฉันมีชีวิตต่อไปฉันต้องเป็นพ่อของเธอจริงๆ หลังจากที่ถังซานพูดจบเหมยกงจือก็ร้องไห้ออกมา ในใจของเธอในขณะนี้ความคิดที่ขัดแย้งกันกำลังทรมานเธอ ทำไมต้องใช้ฉันทำไม เหมยกงจือร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด โดยไม่สนใจคนภายนอกมากมายรอบตัวเขา แต่ทำไมคุณถึงรักฉันอีกครั้งทำไมพ่อ แม้ว่าฉันจะแตกต่างจากพี่น้องคนอื่นๆตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กฉันไม่สามารถอยู่ในคฤหาสน์ของเจ้าเมืองได้ แต่คุณมาหาฉันเสมอและทุกครั้งที่คุณมาคุณนำของที่ฉันชอบมามากมายฉันรู้สึกได้ว่าคุณรับฉันเป็นลูกสาวจริงๆ ถังซานปลอบโยนเหมยกงจือเสี่ยวเหมยคุณไม่ต้องเศร้าเกินไป ในฐานะผู้นำของเผ่าสิ่งแรกที่เจ้าเมืองหวางชิงต้องพิจารณาคืออนาคตของเผ่านกยูงปฏิบัติต่อคุณในฐานะลูกสาว เขารักคุณจริงๆยิ่งกว่านั้นเขาไม่ได้ถูกจักรพรรดิปีศาจฟีนิกซ์คริสตัลฆ่าตาย ตอนนี้ฉันกลายเป็นพระเจ้าแล้วฉันมั่นใจ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะชุบเธอให้ฟื้นได้ ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า การเกิดใหม่ของจักรพรรดิหวา พี่ซานคุณสัญญากับฉันว่าหลังจากความสัมพันธ์ในศาลบรรพบุรุษสิ้นสุดลง คุณจะกลับมาที่เมืองเคอรี่กับฉันโดยเร็วที่สุดเพื่อชุบชีวิต ราชาเมืองหวางชิงฟื้นคืนชีพ แม้ว่าภายใต้การโน้มน้าวของถังซานและความรู้สึกก่อนหน้าของเขา เหมยกงจือเชื่อว่าหวังชิงราชาปีศาจนกยูงผู้ยิ่งใหญ่รักเขาจริงๆ แต่เหมยกงจือยังคงไม่สามารถยกโทษให้เขาได้เพราะใช้ประโยชน์จากเขา เขาเพียงต้องการชุบชีวิตหวังชิงโดยเร็วที่สุด เผชิญหน้ากับเขา โอเคเสี่ยวเหมยฉันสัญญาหลังจากชุบชีวิตจักรพรรดิหวาเราจะลุกขึ้นและกลับไปที่เมืองเคอรี่ ถังซานไม่มีเหตุผลที่จะไม่เห็นด้วยกับคนรักของเขา หลังจากเหตุการณ์หนึ่งทุกคนไปที่ส่วนลึกของวังคริสตัลอีกครั้ง หลังจากผ่านกระจกคริสตัลบานใหญ่ ทุกคนก็มาถึงพื้นที่กว้าง และบนผนังรอบๆพื้นที่นั้นมีภาพจิตรกรรมฝาผนังของสัตว์ประหลาดและวิญญาณมากมาย ปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ปีศาจนกยูง ปีศาจฟีนิกซ์ วิญญาณหยกเนื้อแกะ วิญญาณหินลึกลับ แอนทองคำ ในภาพจิตรกรรมฝาผนังทั้งหมดมีทุกเชื้อชาติในทวีปนางฟ้า ตามทิศทางของจิตรกรรมฝาผนังเหล่านั้น โลงศพคริสตัลขนาดใหญ่ลึกลับถูกวางไว้อย่างเงียบๆในส่วนที่ลึกที่สุดของวังคริสตัล เรามาถึงแล้ว ราชาปีศาจคริสตัลกล่าว ที่กล่าวว่าถังซานและจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆและจักรพรรดิวิญญาณสวรรค์ไม่เคยเชื่อในจักรพรรดิปีศาจคริสตัลมาก่อน เขาเป็นคนที่สร้างทั้งสองเผ่าในสมัยโบราณ เมื่อเห็นฉากนี้เขาก็สมบูรณ์เชื่อในข่าวลือตำนานโบราณในดินแดนนางฟ้า ถังซานไปข้างหน้า จักรพรรดิปีศาจคริสตัลพยายามอย่างเต็มที่ที่จะสงบสติอารมณ์และกล่าว แต่ในสายตาของเขาถังซานสามารถเห็นความตื่นเต้นของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลได้ในขณะนั้น ถังซานเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆและมาถึงตำแหน่งที่กำหนดโดยจักรพรรดิปีศาจคริสตัล ถังซานคุณรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงมอบจริงๆให้คุณหลังจากพบคุณเป็นครั้งแรก และจริงๆก็เป็นจักรพรรดิหวาในระดับหนึ่ง จักรพรรดิปีศาจคริสตัลมองไปที่ถังซานถาม ฝ่าบาทหากข้าเดาถูกเมื่อเจ้าพบข้าครั้งแรกเจ้าก็เห็นว่าข้าไม่ใช่คนจากระนาบพรรคพวก และแม้เจ้าพบข้าครั้งแรกข้าก็เห็นจิตสำนึกเทพแห่งท้องทะเลเป็นเทพเจ้าสูงสุด ดังนั้นเมื่อคุณใส่จริงๆลงบนตัวฉันคุณต้องการให้เธอเติบโตขึ้นมาภายใต้ความเป็นพระเจ้าของฉัน และจริงๆรู้สึกถึงความแตกต่างของฉันอย่างชัดเจน ดังนั้นเธอจึงเรียกฉันว่าพ่อ ตรรกะของถังซานนั้นชัดเจนและเขาก็ตอบอย่างมีระเบียบ อย่างที่คาดหวังจากกลุ่นของราชาเทพเจ้า ผู้กล้าหาญและฉลาด เมื่อเห็นว่าเขาเป็นเพียงการเตือนความจำธรรมดา ถังซานก็เดาเจตนาของเขาได้อย่างสมบูรณ์ และจักรพรรดิอสูรคริสตัลผู้ยิ่งใหญ่ก็อดไม่ได้ที่จะสรรเสริญเขา จักรพรรดิหวาไม่ใช่ความตายในความรู้สึกที่แท้จริง แต่ร่างกายวิญญาณและจิตสำนึกถูกถอดออกไปจริงๆ คือร่างกายของเธอและในโลงศพลึกลับคริสตัลที่อยู่ตรงหน้าเธอ จิตสำนึกของเธอถูกผนึกไว้จริงๆ และวิญญาณของเธอก็ถูกผนึกไว้ถูกผนึกอันที่จริงมันติดอยู่กับทะเลแห่งจิตสำนึกของฉันเสมอ ราชาปีศาจคริสตัลอธิบายฝ่าบาทเกิดอะไรขึ้นกับจักรพรรดิหวาเท่าที่ฉันรู้สำหรับสิ่งมีชีวิตที่กลายเป็นพระเจ้า วิญญาณและจิตสำนึกเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ทำไมจิตสำนึกและวิญญาณของจักรพรรดิหวาจึงถูกถอดออกไป นอกจากนี้ฉันเชื่อว่าเหตุผลที่คุณใส่จริงๆไว้บนตัวฉันไม่ใช่แค่ปล่อยให้เธอเติบโตในความเป็นพระเจ้าของฉัน หรือเพราะเหตุใด ถังซานถามจักรพรรดิปีศาจคริสตัลทันที ในอาณาจักรเทพในอดีตถังซานได้ทำการศึกษาอย่างละเอียดถี่ถ้วนเกี่ยวกับโครงสร้างศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าทวยเทพ เขาพบว่าหลังจากที่เหล่าทวยเทพกลายเป็นเทพเจ้า จิตวิญญาณของพวกเขาก็จะถูกหลอมรวมเป็นเทพเจ้า วิญญาณศักดิ์สิทธิ์และจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ช่วยเสริมซึ่งกันและกัน การสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าจริงๆแล้วเป็นการสลายวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของเขาและการลบล้างจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขา จะมีสถานการณ์ที่วิญญาณและจิตสำนึกศักดิ์สิทธิ์ถูกแยกออกจากกันเช่นจักรพรรดิหวาได้อย่างไร อย่ากังวลเรื่องถังซานทำตามที่ฉันบอกฉันจะบอกคุณทุกอย่างหลังจากการฟื้นคืนพระชนม์ของจักรพรรดิหวา จักรพรรดิปีศาจคริสตัลไม่ตอบคำถามของถังซานต่อไป